สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกดด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกเลยค่ะพี่องค์แรกจะเป็นมีดนะคะพี่ขาจะประเดิมด้วยมีดนะคะพี่เล่มนี้เป็นของหลวงปู่หมุนนะคะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะสภาพมีดก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่นะคะเป็นมีดหลวงปู่หมุนนะคะพี่เป็นของหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาพร้อมโอน หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่มีดหลวงปู่หมุนจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะตามภาพเลยนะคะพี่ขาเพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะนะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่สำหรับดอกนี้ค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่ตามภาพนะคะภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่ขานะคะแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ดอกนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อทบด้วยหรือเปล่านะคะพี่หรือว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่หนูเองดูไม่เป็นนะคะพี่ขาดอกเขียวๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเท่ากันค่ะแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเท่ากันเลยนะคะพี่ขานะคะตามภาพนะคะ พี่แซนดี้ แซนดี้ ปิดประตูแม่หน่อยดิ นะคะ แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่แซนดี้ ปิดประตูห้องแม่หน่อย เนี่ยค่ะพี่อ่าดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบได้ปิดประตูห้องแม่หน่อย เนี่ยค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นสร้อยพร้อมตะกรุดเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ เนี่ยค่ะพี่ข้างในก็จะมีจี้อย่างนี้นะคะพี่ขาจี้แล้วก็จะมีอ่าภาพหลวงปู่เอี่ยมอยู่นี้เป็นเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่เป็นสร้อยอย่างนี้นะคะขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นสร้อยปู่เอี่ยมค่ะพี่ขานะคะเป็นตะกรุดเล็กๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ตามภาพนะคะยาวอยู่นะคะพี่ยาวอยู่ค่ะพี่สนใจยังไง add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่ขานะคะเป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมค่ะแปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะมีตะกรุดตรงนี้ด้วยไม่ทราบว่าเบี้ยแก้อะไรนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะตามภาพกันเลยนะคะพี่ขานะคะแล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะพี่ ตามภาพเลยนะคะ อาจจะมีตำหนิบ้างนะคะพี่นะคะแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนนะคะพี่ไม่ว่ากันนะคะพี่ขาซื้อก็ลูกค้าตัดสินใจเองนะคะแม่ค้าก็ไม่ได้บังคับลูกค้านะคะพี่ขาตอนซื้อค่ะพี่นะคะดูกันก่อนนะคะพี่ดูกันก่อนดูให้แน่ใจดูให้มั่นใจแล้วค่อยปิดค่ะพี่ขานะคะไม่อยากจะมีปัญหาทีหลังนะคะพี่ขานะคะอันนี้แม่ค้าก็ไม่ได้ว่าใครนะคะพี่ขาแค่พูดให้ฟังเฉยๆค่ะพี่ขานะคะการซื้อของลูกค้าต้องตัดสินใจเองค่ะแม่ค้าตัดสินใจให้ลูกค้าไม่ได้หรอกค่ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้เบี้ยแก้ไม่ทราบที่เหมือนกันอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะเป็นสีทองอย่างนี้นะคะพี่ขาไม่ได้ทองมากหรอกค่ะพี่ขาทองปนๆอะไรก็ไม่รู้ค่ะพี่นะคะตามสภาพแล้วค่ะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะนะคะองค์นี้ค่ะพี่ขาเบี้ยแก้นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นแหวนไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะแหวนวงนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับแหวนวงนี้จ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดสองดอกพร้อมเหรียญค่ะพี่เป็นของหลวงพ่อกันอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะเหรียญเก่าๆตะกรุดเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาสำหรับเหรียญพร้อมตะกรุดเก่าๆอย่างนี้ค่ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเขาเขียนว่าหลวงปู่หมุนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าอะไรหรอกค่ะพี่ขาน่าเห็นเออแปลกๆก็เหมาติดมาค่ะพี่นะคะเขียนว่าหลวงปู่หมุนนะคะพี่อันนี้ใช่ตะกรุดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่แต่ได้มาสภาพนี้นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ เพราะว่าไม่ทราบว่ามันคืออะไรแต่รู้เป็นของหลวงปู่หมุนขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทพอจ้ะ มีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะคะพี่ขานะคะแม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมเล่มเล่มนี้นะคะพี่เล่มเล็กนะคะพี่ไม่ได้เล่มใหญ่นะเล่มเล็กนะคะพี่ขาเล่มก็ประประมาณนิ้วกลางนะคะพี่เล่มก็จะประมาณนิ้วกลางนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นพระปกโพค่ะพี่ปกโพด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีอย่างนี้นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพลาสติกเลื่อมเปิดหน้าเปิดหลังองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นพระปกโพค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีอย่างนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อป่านจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับหลวงพ่อป่านองค์นี้จ้ะพี่ตามภาพนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดแอดไลน์เลยค่ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยขอบฟั่นเฟืองค่ะพี่เป็นขอบฟั่นเฟืองนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเหรียญกลมพ่อกวยนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาขอบฟั่นเฟืองจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะพี่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ค่ะ องค์นี้ก็เหมือนกันนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ตามภาพนะคะพี่ขาแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้ก็ขายตามสภาพที่ได้มานะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาฝั่งตะกรุดด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่มีรอยจานตามภาพเลยนะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เนี่ยค่ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทสำหรับองค์ที่หนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่ราคาเท่ากันเลยค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาขุนแผนหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่เป็นกิ่งนะกิ่งหลวงปู่ทิมจ้ะ กิ่งปู่ทิมนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งหลวงปู่ทิมจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตาค่ะพี่ขาเป็นตาของหลวงพ่อพินะนะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะตานี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาใช่พระกิ่งบาเกงไหมคะนะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาสำหรับกิ่งองค์นี้ค่ะเนี่ยค่ะพี่ตามภาพนะคะตามภาพกันเลยนะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระกิ่งองค์นี้จ้าส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญค่ะพี่หนูไม่แน่มั่นใจว่าเป็นของหลวงปู่อิ่มวัดบัวเขาหรือเปล่าเนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ จับขอบอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่นาคค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาปู่นาคองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ รูปหล่อสังกระจายองค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อสังกระจายค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ศุขนะคะ พี่ขาน่าจะเป็นเนื้อว่านนะคะ พี่เพราะว่าเบาอย่างนี้นะคะพร้อมห่วงอย่างนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่เป็นหลวงปู่ศุขนะคะ พี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นหนุมานค่ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่หนุมานตัวนี้นะคะ ราคานี้รีบซื้อรีบโทรมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ช้าหมดอดนะคะพี่นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขานะคะ เป็นหนุมานจ้ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมจ้า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่นะคะ รูปหล่อพ่อพรหมนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่ตามภาพนะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะพี่จะเป็นพระปุหนังนะคะ พี่ปุหนังนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาเป็นพระปุหนังนะคะพี่นะคะปุหนังเป็นพระปุหนังเป็นพระกุนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับพระปุหนังองค์นี้จ้าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะตามสภาพนะคะ พี่ขานะคะ แจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนนะคะ พี่ขาแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะเนี่ยค่ะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มจ้ะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นปากน้ำค่ะพี่ขาปากน้ำนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าปากน้ำค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นสิงค่ะ สิ่งนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ตามภาพเลยนะคะ พี่สิ่งตัวนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบค่ะพี่ขาแต่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะ รู้แต่ว่าเป็นปิดตาชีโบค่ะพี่ขาเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะ พี่ตามภาพนะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาสำหรับปิดตาชีโบจ้ะส่วนอันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะรู้แต่ว่าเป็นเขากว้างนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาเก่าๆอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับปิดตาเก่าๆองค์นี้จ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นงบน้ำอ้อยค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ งบน้ำอ้อยอันนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วเลยค่ะพี่ขานะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับงบน้ำอ้อยองค์นี้ค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นท้าวเวสค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะท้าวเวสนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาสำหรับท้าวเวสองค์นี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาน่าจะเป็นพระลีลาหลวงปู่สวงแหละค่ะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับพระลีลาองค์นี้ค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่ยิ้มหรือเปล่านะคะพี่นะคะตามภาพนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่หนูหนูไม่มั่นใจนะคะพี่ว่าเป็นของหลวงปู่ยิ้มหรือเปล่าค่ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนนะคะพี่ขารบกวนพี่พี่แอดไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะถ้าเกิดว่าแม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดชื่อพระอะไรอย่างนี้ค่ะพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ขาและรบกวนฝากบอกลูกค้าด้วยนะคะพี่ขาซื้อพระด้วยความมั่นใจนะคะพี่อะพี่ขาดูเองซื้อเองตัดสินใจเองนะคะพี่ขาแม่ค้าก็ไม่ได้บอกซื้อเลยพี่ซื้อเลยพี่ไม่ได้พูดอย่างนี้นะคะพี่ขาแล้วแต่ลูกค้าตัดสินใจนะคะพี่โอเคนะคะพี่ขา อี พี หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขารบกวนฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ